สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานนะครับผม กับคลิปนะครับที่ไม่ได้อัพลงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปักษามีเรื่องเล่านะครับ วันนี้ปักษาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง แน่นอนครับเรายังคงอยู่กับหลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโฆสิตารามนะครับผม ยังคงอยู่กับพระเครื่องของท่านนะครับที่ผมได้เล่าไปหลายๆ อี พี แล้วนะครับผมบาง อี พี ก็มีคนเข้ามาฟังกันเยอะมากนะครับผมในคลิปนะครับวิดีโอเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับท่านใดที่คิดเห็นต่างจากผมหรือมีอะไรที่จะชี้แนะเพิ่มเติมให้ผมปรับปรุงตรงไหนเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมแต่เรื่องของเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วยไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เนี่ยพระที่อยู่ตรง center ด้านหน้าเนี่ยก็เห็นแล้วเนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของพระองค์นี้ครับ พระที่ทุกๆคนเนี่ยที่ทำให้ทุกคนดีกว่านะครับได้รู้จักกับพระของหลวงพ่อกวยผมว่ามั่นมั่นใจว่าพระองค์เนี้ยถือว่าเป็นไฮไลท์หลักเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูใกล้ๆองค์ที่ชัดที่สุดแล้วกันนะครับผมฮะที่ที่ที่เห็นชัดที่สุดองค์นี้ครับอือฮึอ่านะครับเห็นชัดที่สุดหรือยังเอาแล้วครับนี่พระสมเด็จปกโพเก้าใบนั่นเองนะครับหลังองค์นี้หลังพระแม่ธรณีนะครับหลังพระแม่ธรณีเนื้อผงน้ำมันบล็อกวัดครับเนื้อผงน้ำมันเนี่ยถ้าจะให้ผมพูดถึงเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นสองบล็อกนะครับผมอ่าฮะมีบล็อกโรงงานกับบล็อกวัดบล็อกโรงงานเนี่ยถ้าให้ผมผมพูดเลยนะครับผมผมเดาว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์สร้างมาถวายท่านเสกนะครับไม่ใช่เป็นการเริ่มแบบว่าสร้างของหลวงพ่อเองผมผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะมีแค่บล็อกเดียวจะมีบล็อกวัดทำไมอ่ะบล็อกวัดกับบล็อกโรงงานของเนื้อผงน้ำมันใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีแค่บล็อกเดียวก็คือบล็อกโรงงานผงน้ำมันทุกทุกพิมพ์ทุกๆองค์ที่ออกมาเนี่ยก็จะต้องมีแค่บล็อกเดียวเท่านั้นแต่นี่มีทั้งบล็อกโรงงานมีทั้งบล็อกวัดนะครับแต่บล็อกโรงงานจะมีสังเกตเลยครับจะมีเฉพาะแบบว่าพระนิยมพิมพ์นิยมทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเอถ้าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเป็นคนที่ ดำริจัดสร้างเองจริงๆเนี่ย ให้โรงงานสร้าง ให้ท่านเสกจริงๆเนี่ย มันก็จะต้องมีแค่บล็อกโรงงานเท่านั้น ถูกไหมครับและที่สำคัญที่สุดนะ เนื้อผงน้ำมัน บล็อกวัดกับบล็อกโรงงานเนี่ย มวลสารเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับคือมองดูเนี่ยมวลสารเนี่ยของบล็อกโรงงานเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ครับ พระที่เป็นเนื้อผงน้ำมันบล็อกโรงงานเนี่ย บอกเลยนะครับว่าไม่มีเลยนะครับ อือฮึ แต่เนื้อผงน้ำมันบล็อกวัดกับมีมวลสารที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นชิ้นๆนะครับ ว่า คือก็อย่างน้อยๆก็รู้ว่าเนี่ยคือมวลสารอ่ะยกตัวอย่างนะครับด้านหลังของพระองค์นี้ อ่ะเห็นแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย นะครับแต่บล็อกโรงงานไม่มีนะฮะชิ้นมวลสารแบบเนี้ย อือฮึ สีดำๆเนี่ยแหละนี่แหละครับ ที่ว่าเป็นชิ้นมวลสารที่เราเห็น ที่ใส่ลงไปคือทำให้เรารู้ว่าเป็นเป็นเป็นมวลสารนะครับผม ครับ พระปกโพเนี่ยแบ่งออกเป็นสองพิมพ์นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเนี่ย คือสร้างในปีพศอะไรก็ตามนะครับแต่มีอยู่สองพิมพ์นะครับ ซึ่งเนื้อดินเผาองค์นี้ นะครับนี่ พิมพ์ สังเกตเลยนะครับชัดเจนมากพิมพ์จะเล็กกว่ากันเยอะเลยกับองค์นี้นะครับเล็กกว่า นะครับ นั่นหมายความว่าแบ่งออกเป็นสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ เหมือนองค์กลาง นะครับ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์กลางปะ ซึ่งก็เป็นพิมพ์มาตรฐานนะผมผมผมพิมพ์พระสมเด็จของเอ่อหลวงพ่อกวยนะครับ จะจะเป็นพิมพ์ขนาดนี้ครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ ที่ที่ใหญ่กว่าพิมพ์นี้อีกนิดนึงนะครับซึ่ง พูดง่ายๆก็คือพิมพ์พระสมเด็จของหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าพระสมเด็จทั่วๆไปที่เราเห็นกันนะครับ ยกตัวอย่างของสมเด็จก็คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ มาตรฐานนะครับความสูงก็ประมาณประมาณนะครับ สองเซน กว่าๆนิดๆนะครับผม เท่านั้นเองแต่พระของหลวงพ่อเนี่ยมีสองเซนครึ่งบ้างสามเซนบ้างนะครับก็ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่า เอ่อ มีมีมีทั้งหมดกี่พิมพ์นะครับแต่ที่รู้ๆก็คือด้านหลังเนี่ยมีทั้งหลังพระแม่ธรณี หลังยันนโมพุทธายะหรือยันครูของหลวงพ่อนั่นเอง แล้วก็หลังเรียบครับ หลังเรียบเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อทำเป็นพระกรุ เพื่อเพื่อบรรจุลงกรุเท่านั้นนะครับ ก็คือองค์นี้ครับ นี่ครับ อ่าที่ท่านเห็นตรงนี้นี่คือพระสมเด็จปกโพเก้าใบ พิมพ์ลงกุ นะครับผมอ่าฮะ นั่นแหละ แล้วก็ด้านหลัง ยิ่งด้านหลังเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะฮะว่าเป็นการลงกุจริงๆนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ย ที่เป็นขีดๆเนี่ยฮะนี่แหละครับ อือฮึแล้วก็คราบกรุต่างๆนะครับผม ที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับว่า พระ จะออกเป็นเหมือนกับสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับนี่คือพระที่ลงกรุ ด้านหลังเรียบครับไม่มียันอะไรทั้งสิ้นนะครับหลังเรียบ ด้านหน้าเป็นพระพุทธ นั่งปางสมาธิ นะครับ แล้วก็มี ใบโพเก้าใบปกอยู่ด้าน เศียรพระเศียรนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เหมือนกันกับ พิมพ์นี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นด้านหลังที่ว่าพิมพ์นี้จะเป็นพระแม่ธรณี ส่วนพิมพ์นี้ จะไม่มี จะเป็นหลังเรียบ ทำไมเขาถึงไม่ทำเป็นรูปพระแม่ธรณีหรือรูปยันล่ะ พระลงกรุนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าการที่เอาพระที่มี หลังเป็นยันก็ดีนะครับผมหรือเป็นรูปต่างๆก็ดีนะครับผม เมื่อไปเสียดสีกับอะไรเข้าเนี่ย ก็จะเสียหายนะครับรูปรูปก็จะเสียหายหมด แม้แต่องค์พระเองนะครับ มีการบิ่นนะครับมีการบิ่นหมดเลยนะครับซุ้มเสริมหายนะครับใบโพเนี่ยจากเก้าใบเหลืออยู่แค่สี่ใบเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดความชำรุดเสียหายขนาดนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าที่ไม่มียันด้านหลังหลังเรียบเนี่ยเขาจะทำให้แตกต่างจาก องค์ ปกโพเก้าใบแบบปกติที่เราเช่าหาบูชากัน เพราะว่า ถ้าขึ้นจากกุมาแล้วเนี่ยมันจะมาปนรวมกันมั่วกับองค์ที่อยู่ด้านนอกนะครับผม และถ้าให้ผมเดานะครับว่าพิมพ์หลังเรียบเนี่ย น่าจะนะครับน่าจะลงกุทั้งหมดนะครับ หรือจะมีการแจกก็คือแจกแบบว่าคนที่ไปร่วมงานในครั้งนั้น นะครับผม แจกเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าไม่มีการจำหน่ายครับเพราะว่าใจจริงๆของหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านตั้งใจที่จะนำพระเนี่ย สมเด็จปกโพของของหลวงพ่อเนี่ย ลงไว้ในกรุ เป็นการฝากกรุเอาไว้นะครับ แล้ว เพื่อให้ถึงแบบว่าชนรุ่นหลังที่ไม่ทันท่านนะครับผมที่ไม่ทันท่าน ว่าใน ยามที่ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะครับ พวกเรานะครับที่ไม่ทันเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือยังไงก็ไม่ทันแน่ๆนะครับผม จะได้ มีของของท่านไว้บูชานะครับ ส่วนของที่ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมผมไม่ได้บอกว่าของผมแท้นะครับ เป็นแค่ สิ่งที่เอามานะครับผมเอามา เป็นให้ให้ดูว่าเนี่ยวันนี้ผมมาพูดถึงพระองค์นี้นะครับผม ครับ แท้เก๊อยู่ที่ตัวผมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาบอกว่าพระผมแท้ หรือว่าพระผมเก๊ ผมมีหัวสมองผมดูเองผมดูเองเป็นนะครับผมหาเองได้ ผมรู้ว่าจะต้องเอาจากที่ไหนจะต้องอ่าเช่าจากใคร จะต้องทำยังไง มีคนเรามีหัวสมองมีปัญญาเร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 าสามารถคิดเองได้ครับไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูกเรานะครับ โอเค และที่สำคัญที่สุดการดูพระของผมเนี่ยผมไม่ใช้กล้อง นะครับ ฝากไว้ตรงนี้เลยนะฮะว่าผมไม่ใช้กล้องนะครับการดูพระของผมนี่เป็นการ ดูด้วยใจจริงๆนะครับดูด้วยความรู้สึก นะครับผม ผมเชื่อว่าถ้าเรารู้สึกถึงครูบาอาจารย์ท่านก็จะรู้สึกถึงเราเหมือนกันครับ นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเอ๊ะไม่เอาดีกว่าคลิปที่สองดีกว่าผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมมีเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยหนึ่งประสบการณ์ให้ฟังนะครับซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ สองสาม วันนี้เองนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะโพสต์ลง Facebook นะครับแต่ไม่เอาดีกว่าพูดลงไปในคลิปดีกว่านะครับ มันมันบรรยายความรู้สึกได้ดีกว่าตัวหนังสือนะครับ พระเข้าสู่พระสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์มาตรฐานเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นพระพิมพ์หลักนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ย องค์นี้เนี่ยท่านก็ ทำขึ้นมาเนี่ย เหมือนเหมือนกับ เดินตามรอยสมเด็จโตนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับก็เลยทำพระสมเด็จเนี่ยออกมานะครับ แต่ทีนี้ อ่ะฮะก็แน่นอนครับในเรื่องของการลงกรุด้วยนะครับผม แต่การลงกรุนั้นก็มีสองนัยยะให้ได้คิดนะครับคือหนึ่งท่านลงกรุเหมือนกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตลงไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วจุดหมายหลักของพระสององค์สองสองรูปนี้นะครับ ท่านตั้งใจนะที่จะฝากเอาไว้ให้ให้คนรุ่นหลังอ่ะที่ไม่ทันท่านอ่ะได้บูชานะครับ เพราะว่าพระเครื่องเนี่ยถ้ามีเซียนพระเข้ามาอะไรเนี่ย ในซึ่งในยุคของหลวงพ่อกวยเนี่ยก็มีการซื้อขายเช่าหาพระกันแล้วนะครับ ในยุคนั้นมีราคาครับพูดง่ายๆ แต่ถ้ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านไม่ได้ฝังกรุเอาไว้เนี่ย อือฮึ พวกเราที่มาทีหลังและมีความศรัทธาเนี่ยจะมีโอกาสได้บูชา ของของท่านเหรอครับ นี่คือสิ่งที่ท่านคิดท่านมองการไกลขนาดนั้นนะครับ มองถึงว่าเออเผื่อ อ่าถึงลูกศิษย์รุ่นหลังด้วยไม่ไม่ใช่ว่าเอาแต่ว่าลูกศิษย์รุ่นแรกเท่านั้นหรือเอ่อคนที่เข้ามาในในยุคนั้นเท่านั้นนะครับไม่ใช่นะครับคือเอ่อสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านมองนะครับท่านมองการไกล ไปจนถึงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ใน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  อนาคตเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้พระปกโพเก้าใบนะครับ ที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ย ท่านต้องการจะสื่อถึงอะไร นะครับ ในช่องของปักษามีเรื่องเล่าเนี่ย ส่วนใหญ่ๆแล้วนะครับผมจะไม่เน้นนะครับไปในเรื่องของปาฏิหาริย์ พุทธคุณต่างๆสิ่งลี้ลับ พูดผีปีศาจวิญญาณต่างๆผมจะไม่เน้นเรื่องนั้นนะครับ ผมจะเน้นเรื่องความตั้งใจของเอ่อพระเกจิอาจารย์แต่ละท่านแต่ละรูปนะครับที่ได้สร้างบรรจงสร้างขึ้นมานะครับ ให้พระพุทธศาสนากลายเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เป็นแค่นามธรรมนะครับแต่ให้กลายเป็นรูปธรรม ซึ่ง มีผลนะครับต่อสภาพจิตใจของ ลูกศิษย์หรือ มนุษย์ นะฮะทุกๆคนจริงๆนะครับ สมเด็จปกโพหรือพระพุทธเจ้า นั่งสมาธิ หรือนั่งบำเพ็ญนะฮะใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับ พระองค์นี้เนี่ย บ่งบอกได้ถึงความ คือ เรื่องของความใจเย็น สอนให้เรา เอ่อเป็นคนที่รู้ เย็นเมื่อคนอื่นร้อน เปรียบเสมือนพุทธองค์นั่งนิ่งสงบ ในยามที่กองทัพพญามารยกมา ไม่ว่าจะมี อุปสรรค พญามารก็เป็นเหมือนอุปสรรคอะครับที่มากมายมหาศาล อุปสรรค ปัญหาต่างๆที่เราเจอมันก็เหมือนกับที่พระพุทธองค์ท่านได้เจอ ในอดีตกาลนั่นเองนะครับ พระสมเด็จปกโพ เก้าใบองค์นี้เนี่ย สอนให้เรารู้ ถึงความอดทน สอนให้เราสู้กับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ และผ่านพ้นไปให้ได้ ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเดินวุ่นหมุนวนรอบตัวเราให้เราอยู่นิ่งๆแล้วตั้งสติให้ดีเราจะเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องเกิดขึ้น แต่สุดท้าย มันมีจุดเกิดมันก็ต้องมีจุดดับมีจุดจบจุดสิ้น ไม่มีอะไรที่เกิดอยู่ตลอดเวลา นะครับ เขาถึงมีวันหยุดให้เราไงเวลาเราทำงาน นั่นแหละครับ คือจุดที่ เกิดขึ้นนะครับ พระปกโพเก้าใบ ความหมายก็คือ เรื่องของ การตั้งสติ การอดทนอดกลั้น นะครับ ในเรื่องของแง่แง่หลักความเป็นจริงนะครับส่วนในแง่ของที่ เชื่อเชื่อกันในแง่ของหลักความเชื่อก็คือ ปกโพเก้าใบนะครับเก้าใบก็คือแบบก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ ปกโพปกปักรักษาร่มเย็นเป็นสุข ประมาณนั้นครับ และก็ยังมีความเชื่ออยู่อีกอย่างหนึ่งว่าปกโพเก้าใบเนี้ยเป็นตัวแทนของบุคคล ที่มีบุญญาธิการสูง ทั้งเก้า บางความเชื่อก็บอกว่าหลวงพ่อเนี่ย นะครับผมหลวงพ่อเนี่ย แต่แต่ใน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 ความคิดของผมอันนี้เป็นความเชื่อของผมนะผมก็มีความเชื่อเหมือนกันนะครับ ปกโพเก้าใบเนี่ย เอาตรงๆเลยนะครับ น่าจะหมายถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย นะครับ เ, เรียกว่าท่านเนี่ย เคารพนับถือในองค์ องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาก นะครับ ก็เลยผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะใช่ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่จะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้นี่ คือ อ่า เป็นความคิดของผมแล้วกัน ใน อี พี นี้ขอจบแค่นี้นะครับผม และเราจะมาต่อกันอีก อี พี หนึ่งจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าพูดยาวๆเนี่ยส่วนใหญ่ๆแล้วจะไม่มีคนฟังนานนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ